สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะบอกกฎหมายของ YouTube มีอยู่ 3 ข้อ กฎหมาย YouTube ข้อที่ 1 คือเวลาไปถ่ายคลิป เราพยายามหลีกเลี่ยง จะให้รูปภาพ อย่าให้คลิปที่เราถ่ายไปเจอบุคคลอื่น ไปโดนหน้าตาคนอื่น พยายามหลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ขออนุญาตเขา ขออนุญาตบุคคลนั้น เผื่อมันจะมีปัญหาที่หลัง ถ้าเรามาถ่ายรูปโดนคนอื่น คนอื่นเข้ามาอยู่ในช่องเรา เดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเราได้ แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องใส่ภาพเบลอให้เขานะครับทำเป็นภาพเบลอเพื่อหลีกเลี่ยงการฟ้องร้อง นี่คือกฎข้อที่ 1 กฎข้อที่ 2 คือทุกคนจะต้องเข้าไปหลังบ้านไปกรอกข้อมูลการเสียภาษี หลังบ้าน YouTube ให้เข้าไปกรอกการเสียภาษีว่าเราเป็นคนไทย ไม่ใช่ citizen ของอเมริกา ถ้าเราไม่กรอกภาษี ถ้าเราไม่กรอกข้อมูลการเสียภาษีนะ เขาจะเรียกว่าเราเป็น citizen ของอเมริกา เขาจะหักภาษีรายได้เรา 24% เต็มเลย 24% เต็มเลยฮะ แต่ถ้าเราไปกรอกข้อมูลนะ ว่าเราเป็นคนไทยไม่ใช่ citizen ของอเมริกา เขาจะลดหย่อนภาษีเหลือแค่ 5% 5% เท่านั้นครับ อย่าลืมไปกรอกนะครับ หลังบ้าน ถ้าคนไหนกรอกไม่เป็นก็เข้าไปดูของช่องเสกสรรปั้น YouTube นะ ก็สอนไว้เป็นอย่างดีเลย เสกสรรปั้น YouTube เขาจะสอนวิธีกรอกการเสียภาษีข้อมูลหลังบ้านนะครับ และกฎข้อที่ 3 คือ YouTube ทุกคน ช่อง YouTube ทุกคน ทาง YouTube เขาจะส่งลงโฆษณาทุกคลิป ไม่ว่าคุณจะผ่านกฎหรือไม่ หรือไม่ผ่าน เขาก็จะลงคลิปโฆษณา เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะว่าคุณมาใช้ช่องของเขาแล้ว เขาจะลงคลิปโฆษณาก็ได้ เราห้ามเขาไม่ได้ แต่มันก็เป็นการดีนะครับเขาลงโฆษณาให้เราเนี่ย เป็นการดีมากเลย ผมว่าเป็นมองในแง่บวกนะ เป็นการดีนะ ลงโฆษณาให้เราเนี่ย เราก็จะได้มีภาษีขึ้นมานิดหน่อยนึง ว่าเราถึงอย่างน้อยๆก็ต้องยอมใจตัวเองนะ ยอมใจตัวเองว่าเราผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube แล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ 3 ข้อมาบอก FC บอกมือใหม่ YouTube ให้รู้กัน โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ